เกมที่ไม่ค่อยน่าจดจำสำหรับเจ้าหนูชาวเวล มีจังหวะผิดพลาดหลายครั้ง แถมประกบโอบาเมย็องห่างไปนิดหน่อย ในจังหวะเสียประตูแรก ซึ่งก็ต้องเรียนรู้และเก็บประสบการณ์ต่อไป โจโกเมส เจ็ด คะแนน เป็นวันที่เล่นได้ดีทีเดียว มีจังหวะตัดบอลสวยๆให้เห็นหลายครั้ง ก่อนโยกไปเล่นเป็นแบ็คขวาตอนวิลเลียมส์ถูกเปลี่ยนตัวออก เฟอร์กิลฟานไดเจ็ด คะแนน ครึ่งแรกน่าเสียดายที่สามารถส่งบอลเข้าประตูไปได้ แต่เป็นลูกล้ำหน้าไปก่อน ส่วนเกมรับก็ทำได้ตามมาตรฐาน แอนดรู โรเบร์ตสัน แปด คะแนน โดดเด่นสุดในเกมนี้ของลิเวอร์พูล เล่นได้เยี่ยมทั้งรับและรุก แถมมีลูกเปิดเข้ากลางที่น่ากลัว ฟาบินโญ่ เจ็ด คะแนน ทำได้ดีกว่าเกมเจอเรดบูลเซาบวก ช่วยทีมได้ไม่น้อยในแดนกลาง รวมถึงตอนลงไปยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับฟานได เจมส์มิลเนอร์กัปตันทีม หก คะแนน มีบทบาทในแดนกลางน้อย แถมได้ใบเหลืองจากจังหวะทำฟาวล์เอ็นเคเทีย จอร์จิโนไวนาดุม เจ็ด คะแนน แม้มีข่าวเกี่ยวโยงเรื่องย้ายทีม แต่ยังคงเล่นด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทดี โมฮาเหม็ด ซาลาห์ หกจุดห้า คะแนน ถึงแม้ไม่มีสกอร์ แต่เป็นตัวที่คอยช่วยทำชิ่งเจาะแนวรับคู่แข่งได้ดีพอสมควร และมีส่วนร่วมกับจังหวะที่ได้ประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ซาดิโอมาเน่ หก คะแนน ไม่ใช่วันที่ดีสำหรับมาเน่ อาจจะมีความว่องไวในการป่วนแนวรับทีมคู่แข่ง แต่น่าผิดหวังในจังหวะสุดท้าย ทั้งที่มีโอกาสเน้นๆมากกว่าเพื่อน โรแบร์โต ฟีมิโน่ หก คะแนน มีหลายจังหวะที่เล่นได้ฉลาด แต่มีส่วนร่วมกับเกมไม่มากเท่าที่ควร แม้ครึ่งหลังมีลุ้นกับจังหวะยิงไกลที่หลุดกรอบไปนิดเดียว ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น ทาคุมิมินามิโนะแทนวิลเลียมส์ นาทีที่ ห้าสิบเก้า เจ็ดจุดห้า คะแนน เริ่มมีความมั่นใจในการเล่น เข้าใจกับเพื่อนๆมากขึ้น และสุดท้ายทำประตูแรกในสีเสื้อหงส์แดงได้สำเร็จกับลูกยิงตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง นาบีเกอิต้าแทนมินเนอร์ นาทีที่ ห้าสิบเก้า หก คะแนน จังหวะยังไม่ค่อยได้ แถมมีเสียบอลง่ายๆในแดนตัวเอง เคอร์ติส โจนส์ แทนฟีมิโน่ นาทีที่ แปดสิบเก้า ไม่สามารถให้คะแนนได้ เรียนบูสเตอร์แทนเวนาดุม นาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ไม่สามารถให้คะแนนได้ แถมเป็นคนเดียวที่ยิงจุดโทษพลาด เวมบลีย์พี่ปืนถนัด เจ็ด ประเด็นเด็ดหลังอาร์เซนอลดวลเป้าชนะลิเวอร์พูลเกมชิงโล่ อาร์เซนอลคว้าโล่คอมมิวนิตี้ชิลด์ได้เป็นสมัยที่ สิบหก ในประวัติศาสตร์สโมสร และสูงสุดเป็นอันดับสองในกองอังกฤษ หลังเอาชนะการดวลฎีกากับลิเวอร์พูล นี่ถือเป็นแชมป์ที่สองของอาร์เตต้า หลังเพิ่งจะซิลถ้วย เอฟ เอ คัพไปเมื่อ ยี่สิบแปด วันที่แล้ว เรียกได้ว่าเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเปิดฤดูกาล ขณะที่หงส์แดงคงต้องรวบรวมสมาธิกลับมาให้ได้ และมุ่งเป้าหมายไปที่การป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก เกมเมื่อคืนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปวิเคราะห์ประเด็นที่น่าสนใจกัน หนึ่ง มิสเตอร์เวมบลีย์เอาอีกแล้ว ประตูสุดสวยของโอบาเมย็องในเกมนี้ทำให้เขากลายเป็นนักเตะอาร์เซนอลที่ยิงประตูในสนามเวมบลีย์สเตเดียมมากที่สุด เท่ากับอเล็กซิส ซานเชสที่ ห้า ประตู โดยหัวหอกทีมชาติกาบองเพิ่งเหมา สอง ประตูทั้งในรอบรองและรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นหมายความว่า ห้า ประตูที่เขายิงได้มาในช่วง สี่สิบสอง วันหลังสุดนี่เอง ปกติแล้วโอบาเมย็องมักจะไม่ถูกกับการเจอลิเวอร์พูลเท่าไหร่นัก เนื่องจาก ห้า นัดที่ผ่านมาไม่มีชื่อเขาบนสกอร์บอร์ด ทั้งการยิงและแอสซิสต์เลย รวมเป็นเวลาทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบหก นาที จนกระทั่งเกมนี้เจ้าตัวปลดล็อกยิงประตูแรกใส่ลูกทีมเจอร์เก้น คล็อปป์หลังเกมอาร์เตต้าออกมาคอนเฟิร์มว่าก็ใกล้ที่จะต่อสัญญาแล้ว ถือเป็นข่าวดีของสาวกเดอะกันเนอร์สจริงๆ สอง มินามิโนะเริ่มมา ในที่สุดทาคุมิมินามิโนะก็ยิงประตูแรกในการเล่นลีกฟุตบอลอังกฤษเสียที หลังซัดประตูตีเสมอในเกมนี้ ดาวเตะชาวญี่ปุ่นลงเล่นให้กับสโมสรมาทั้งหมด สิบห้า นัด นับตั้งแต่เซ็นสัญญาร่วมทัพหงส์แดง เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และเมื่อไม่กี่วันก่อนเจ้าตัวออกมายอมรับว่า แม้ทีมจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ แต่ไม่ค่อยประทับใจฟอร์มตัวเองเท่าไหร่นัก ประตูนี้ก็น่าจะทำให้มินามิโนะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น เห็นได้จากตอนดวลจุดโทษ เจ้าตัวซัดตรงกลางประตูด้วยความเยือกเย็นจริงๆ เดอะคอปคงหวังว่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นจากกองกลางชาวญี่ปุ่นในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ สาม มาร์ติเนสจะเป็นมือหนึ่ง ข่าวลือการย้ายทีมของมาร์ติเนสเริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ ทีมอย่างลีดยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่ากำลังให้ความสนใจหลังจากนายด่านรายนี้ออกมาเคลียร์ชัดเจนว่า หากเขาไม่ได้เป็นมือหนึ่งที่ปืนใหญ่จะเดินออกจากสโมสรแน่นอน นายทวารวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งตั้งแต่แบนเลโน่ได้รับบาดเจ็บยาวพร้อมกับทำผลงานน่าประทับใจ จนช่วยพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพฤดูกาลที่แล้ว และเมื่อเลโน่กลับมาฟิตอีกครั้ง เลยกลายเป็นคำถามว่าอาร์เตต้าจะเลือกใครเป็นมือหนึ่งในฤดูกาลที่จะมาถึง อย่างไรก็ตามมาร์ติเนสได้รับโอกาสลงสนามในเกมคอมมิวนิตี้ชิลด์และยังมีโชว์เซฟลูกยากๆถึง สาม ครั้งอีกด้วย ยิ่งทำให้กุนซือกดดันหนักทีเดียวในการเลือกนายด่าน ต้องรอดูกันว่าฤดูกาลนี้เขาจะได้สวมเสื้ออาร์เซนอลต่อหรือไม่ สี่ กลางสร้างสรรค์เกมไม่มี ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทเกมนี้ด้วยกองกลาง สาม คน จอร์จิโน ไวนาดุม ฟาบินโญ และเจมส์มิลเนอร์ โดยในรายของจอร์แดนเฮนเดอร์สันและอเล็กซ์ ออกเลดแชมเบอร์เลนพลาดลงสนามเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ขณะที่เคอร์ติสโจนส์และนาบีเกตาเป็นตัวสำรอง ผลที่เกิดขึ้นคือแดนกลางของลิเวอร์พูลเล่นไม่ออก มิดฟิลด์ทั้ง สาม คนนี้แทบจะไม่ได้มีส่วนสนับสนุนเกมรุกเลย ทำให้สามประสานในแดนหน้ายิ่งเล่นยากมากขึ้น การขาดเฮนเดอร์สันและเกตาเลยทำให้ไม่มีคนพาบอลขึ้นไปแดนหน้า คล็อปคงมองเห็นปัญหาแล้วว่าการสร้างสรรค์จากแดนกลางไม่ค่อยมี ไม่แปลกใจที่ลิเวอร์พูลจะมีข่าวกับเตียโกอัลคันตารา มิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิก รอดูกันว่าหงส์แดงจะมีมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาในทีมก่อนเปิดฤดูกาลหรือไม่ ห้า บทเรียนเนโก การขาดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในนัดนี้เนื่องจากการบาดเจ็บส่งผลเสียหายต่อลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก แผนจากการสร้างเกมรุกของคล็อปมักจะมาจากริมเส้นเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งแบ็คทั้งสองข้างจะต้องเติมขึ้นมีส่วนร่วมตลอด แต่เกมนี้มีค่อนข้างน้อยทีเดียว นักเตะดาวรุ่งอย่างเนโกวิลเลียมส์ที่ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมลีก สามจาก ห้า นัดหลังสุด ยังคงต้องพัฒนาอีกมาก เจ้าตัวดูเสียความมั่นใจตั้งแต่โดนโอบาเมย็องโยกหลอกและยิงประตูขึ้นนำ เขาเป็นนักเตะที่เสียการครอบครองบอลมากที่สุดในสนามที่ สาม ครั้ง เขาเป็นผู้เล่นที่มีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลแม่นยำน้อยที่สุดในทีม หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คล็อปจึงเลือกเปลี่ยนตัวเขาออกและนำทาคุมิมินามิโนะลงสนามแทน หลังผ่านไปหนึ่งชั่วโมง และใช้โจโกเมสเล่นแบ็คขวาแทน อย่างไรก็ตามเจ้าหนูคนนี้เพิ่งจะอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้น ยังมีเวลาพัฒนาอยู่มาก หลังจากนี้ต้องเก็บนัดนี้เป็นบทเรียนและพัฒนาตัวเองต่อไป หก เจอเซียนดวลจุดโทษ เกมคอมมิวนิตี้ชิลด์ สามจากสี่ ครั้งหลังสุดต้องตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษ ซึ่งเกมนี้ก็มีดราม่าเล็กๆ เมื่อเรียนบูสเตอร์ดาวรุ่งฟอร์มแรงที่ในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา ยิงถึง สาม ประตูใน สอง เกม โดยเจอร์เก้น คล็อปป์ส่งเขาลงสนามในนาทีสุดท้าย เพื่อหวังจะให้ทีมใช้ความคมของเจ้าหนูในการดวลจุดโทษ ทว่าเจ้าตัวดันเป็นคนเดียวที่ทำพลาดจุดโทษ ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในที่สุด เป็นอีกคนที่ได้รับบทเรียนจากเกมนี้ ในขณะเดียวกันอาร์เซนอลถือเป็นเซียนเรื่องการดวลจุดโทษเป็นอย่างมาก โดยที่ผ่านมาพวกเขาชนะ แปด จากการดวลจุดโทษ สิบ ครั้งหลังสุด และเกมนี้ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเขาทำได้ แถมยิงทั้ง ห้า คนไม่พลาดเลยด้วย เจ็ด สนามนี้ของปืน ช่วงหลังมานี้ลิเวอร์พูลไม่ค่อยได้สัมผัสกับชัยชนะที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมเท่าไหร่นัก หลังจากชนะแค่เกมเดียวจาก แปด นัดหลังสุด ถ้าไม่นับเกมลีก หมายความว่านับตั้งแต่เดอะเรดเอาชนะเอเวอร์ตันใน เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศปี สองพันสิบสอง พวกเขาก็ยังไม่ชนะที่เวมบลีย์อีกเลย ในทางกลับกันหากจะเรียกสนามนี้ว่าเป็นรังเหย้าที่สองของอาร์เซนอลก็คงไม่ผิด เนื่องจากพวกเขาชนะ สิบสี่ จาก สิบห้า นัดหลังสุดที่นี่ โดยครั้งสุดท้ายที่ปืนใหญ่พ่ายแพ้ที่เวมบลีย์ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ในเกมคาร์ลิงคัพนัดชิงชนะเลิศกับเบอร์มิงแฮม คล็อปติงลูกทีมจบสกอร์ไม่คมทำวืดแชมป์คอมมิวนิตี้ชิลด์เรามาอยู่ที่นี่เพื่อชนะ เราไม่ได้แพ้ในเกม เก้าสิบ นาที แต่เราเป็นผู้แพ้ในรายการนี้ ถ้าเราทำประตูคืนได้เร็วกว่านี้ มันก็อาจจะช่วยได้บ้าง แต่มีเวลาเหลือไม่มากพอ ผมพอใจกับหลายๆส่วนของเกม ผมรู้ดีถึงสภาพร่างกายของนักเตะ เมื่อคุณต้องเจอกับทีมที่เล่นระบบ ห้าสี่หนึ่ง และตั้งรับกันต่ำ คุณจำเป็นต้องมีขาที่สดมากๆ ตอนนี้เราเหลือเวลาเตรียมความพร้อมอีก สอง สัปดาห์สำหรับฤดูกาลใหม่ เราพยายามกลับมาสู่เกม ซึ่งเราก็ทำได้ในช่วงครึ่งหลัง จริงๆแล้วอาร์เซนอลมีโอกาสแบบเน้นๆไม่มากเลย ส่วนเรามีโอกาสสวยๆสองหรือสามครั้ง แต่จบกันไม่ได้ นั่นแหละผลการแข่งขันมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ยอดกุนซือชาวเยอรมันวัย ห้าสิบสาม ปีเปิดใจหลังเกม เจอร์เก้น คล็อปป์ยอมรับการที่เรียนบูสเตอร์ ศูนย์หน้าดาวรุ่งพลาดจุดโทษ จนทำให้ทีมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้จุดโทษอาร์เซนอลเป็นความผิดของเขาเอง โดยหลังเกมคล็อปป์เองก็ยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวควรจะยกให้เป็นความผิดพลาดของเขา เรื่องนี้มันจะไม่ส่งผลกับเรียน หากที่ใครที่จะต้องรับผิดชอบคือผมเอง ผมอยากให้เขาไปอยู่ตรงนั้น เพราะเขาคือตัวจบสกอร์ และมีความมั่นใจ แต่มันไม่ใช่วันนี้ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ทั้งในชีวิตจริงและโลกฟุตบอล คล็อปป์กล่าวหลังจบเกม เราทุกคนต้องเรียนรู้และพิสูจน์ให้เห็นว่าเรารับมือกับความพ่ายแพ้ได้ หากเขาทำประตูได้และคนอื่นพลาด ภาพรวมของมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกัน มันยังไม่มีเหตุผลที่เหนือกว่าเรื่องนี้ การยิงพลาดแบบนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ถึงผมจะไม่เห็นเขาพลาดบ่อยนัก แต่มันก็เกิดขึ้นได้ โอเรียลโดโมนิกผู้สื่อข่าวคนดังระดับเทียร์หนึ่งจากมุนโดเดโปเตโบรายงานว่าโรนันคูมันกุนซือใหม่บาร์เซโลนาวางตัวจอร์จิโนไวนาดุมมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลเป็นเป้าหมายหลักเสริมทัพใหม่ในซัมเมอร์นี้ กุนซือชาวดัตช์อยากได้ลูกทีมคนสำคัญสมัยทำทีมชาติฮอลแลนด์อย่างไวนาดุมมาทำงานร่วมกันในถิ่นคัมป์นูในโควต้ามิดฟิลด์ภายหลังสโมสรมีแนวโน้มปล่อยอีวานราคิติชและอาร์ตูโรวิดาลให้ย้ายทีมคูมันจริงจังกับการคว้าตัวไวนาดุมมากขึ้นหลังจากอีกหนึ่งตัวเลือกในตำแหน่งนี้อย่างดอนนี่ฟานเดอบิกจากอาแจ็กซ์กำลังจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มุนโดเดปอร์ติโบสื่อเมืองกระทิงกระพือข่าวอีกซาดิโอมาเน่ปีกหน้าเด็ดของลิเวอร์พูลเปิดกว้างสำหรับการย้ายไปบาร์เซโลนาเพราะมองว่ารูปแบบการเล่นในแอนฟิลด์ไม่ได้ช่วยส่งเสริมเขาให้เด่นดังจนมีโอกาสคว้ารางวัลเกียรติยศส่วนตัว ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลคือนักเตะสำคัญในแนวรุกของหงส์แดงร่วมกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์และโรเบโต ฟิมิโนพร้อมช่วยทีมคว้าแชมป์สำคัญอย่างพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกในสองซีซั่นที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีมีรายงานออกมาว่าเขาตอบรับแนวคิดการย้ายไปร่วมงานกับโรนันคูมันที่คัมป์นูหลังเคยทำงานร่วมกันนานสองปีระหว่างที่ค้าแข้งกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งตอนนั้นเขายิง ยี่สิบห้า ประตูจาก เจ็ดสิบห้า เกมที่ลงสนาม มีการย้ำอีกว่ามาเน่ยอมรับว่าเขาได้รับความเคารพมากมายจากผลงานการคว้าแชมป์ในอังกฤษแต่ก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้รับการยอมรับแบบส่วนตัวมากเท่าที่ควรแม้ทำผลงานโดดเด่นในซีซั่นที่ผ่านมาไม่เพียงเท่านั้นยังเขียนข่าวมโนไปอีกว่าความสัมพันธ์ระหว่างมาเน่กับเจอร์เก้น คล็อปป์ก็ไม่ได้แน่นแฟ้นเหมือนที่เคยและอาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยทำให้เขาตัดสินใจย้ายไปบาร์ซ่าโดยไม่เกี่ยวกับว่าลิโอเนลเมสซี่จะย้ายหรือไม่สุดท้ายแท็บลอยด์สเปนิชยกเมฆมาอ้างอีกว่าปีกวัย ยี่สิบแปด กะรัตมองว่าคงไม่มีช่วงเวลาไหนที่ดีกว่านี้อีกแล้วในการย้ายไปพิสูจน์ฝีเกือกในลาลิกาเพราะคูมันก็เพิ่งเริ่มงานสร้างโปรเจกต์ของตนเองแถมยังเคยชื่นชอบบาร์เซโลนาตั้งแต่ยุคของโรนัลดินโญ่สตาร์แซมบ้าแล้วด้วย ก่อนนั้นหากบาร์ซ่าต้องการมาเน่ไปร่วมทัพจริงพวกเขาจะต้องจ่ายเงินราวหนึ่งร้อยเจ็ดล้านปอนด์ให้กับทีมดังจากแอนฟิลด์ซึ่งแน่นอนว่าอาจเกินกำลังของพวกเขาในเวลานี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ